คลิปนี้จะพาชมเส้นทางวัดไร่ขิง ตรงนี้อยู่บนถนนเพชรเกษมนะ เราจะเริ่มต้นจากถนนเพชรเกษม ไปยังเส้นทางวัดไร่ขิง เลี้ยวเข้ามานะ อันนี้เป็นเส้นทางที่จะไปยังวัดไร่ขิง วันนี้นะคะจะพาชมเส้นทางเส้นนี้ไปจนสุดทางถนนบรมราชชนนี แล้วก็จะแนะนำนะคะร้านกาแฟดังที่อยู่ในเส้นทางนี้ ซ้ายมือจะมีขายอาหารปลานะคะเป็นขนมเม็ดสีนะคะอยู่ตามรายทาง รวมถึงน้ำมะพร้าวสด มีเยอะนะคะในเส้นทางนี้ ที่มีอาหารปลาก็เพราะว่าเส้นนี้มีวัดนะทั้งวัดไร่ขิงแล้วก็วัดดอนหวาย ถนนเส้นนี้กว้างนะเขาปรับปรุงใหม่ แล้วก็เส้นทางนี้มีรถเมล์ผ่านนะรถเมล์สาย 84 ถึงวัดไร่ขิงนะคะสาย 84 เนี่ยเมื่อกี้สวนทางเราอยู่ แล้วก็ถ้าใครจะไปตลาดน้ำดอนหวายนะคะก็มีรถเมล์นะ น่าจะสาย 556 นะ เนี่ยเมื่อกี้ 84 นี่มีทั้งที่เป็นปอ.แล้วก็รถเมล์ธรรมดาด้วย ถนนที่วิ่งอยู่นี้เป็นทางหลวงแผ่นดินนะคะหมายเลข 3316 สายวัดไร่ขิงทรงคนอง ซึ่งสายนี้นะคะจะเริ่มต้นที่ถนนเพชรเกษมที่เข้ามา นี่ตอนนี้เราก็ถึงวัดไร่ขิงนะพาแวะมาดูที่จอดรถนะคะกว้างมาก ใครที่มาเที่ยววัดไร่ขิงนะคะต้องห่วงในเรื่องของที่จอดรถ เพิ่งจะมีงานประจำปีไปนะเวลามีงานประจำปีเนี่ยเขาจะมีของขายเต็มเลยนะ ไม่พาแวะนะคะ พาผ่านมาดูลานจอดรถนะแล้วเดี๋ยวเราจะออกจากวัดไร่ขิงตรงไปต่อนะคะเส้นทางวัดไร่ขิงนี้เป็นพื้นที่ของอำเภอสามพรานนะคะจังหวัดนครปฐมเนี่ยลานจอดรถมีห้องน้ำอยู่ขวามือเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากลับไปยังเส้นทางเดิมนะคะวัดไร่ขิงเป็นวัดดังของจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นวัดที่อยู่ติดแม่น้ำท่าจีน แล้วก็มีพระที่เป็นที่ศรัทธาของผู้คนชาวจังหวัดนครปฐมนะคะก็คือองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงเราเดินทางต่อมานะคะขวามือเป็นโรงเรียนวัดไร่ขิง เดี๋ยวเราจะไปยังซอยไร่ขิง 16 นะซึ่งเป็นซอยที่ตั้งของร้านกาแฟดังในย่านนี้นะคะ O2 Cafe O2 Cafe เข้ามาที่ซอยไร่ขิง 16 ประมาณกิโลกว่านะคะก็จะถึงร้าน O2 Cafe เป็นร้านกาแฟนะคะที่เป็นบรรยากาศสวน เมนูที่อร่อยของเขานะก็เป็นพวกเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะเคยมาแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ทำคลิปร้านนี้ วันนี้ก็ไม่ได้พาแวะนะคะพามาดูเส้นทางนะคะ นี่ถึงแล้วนะที่จอดรถเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นแนวสวนนะคะแนวสวนมะพร้าวอ่ะแล้วก็ที่นั่งของเขาเนี่ยจะเป็นซุ้มอยู่สวนมะพร้าว ออกจาก O2 Cafe นะคะย้อนกลับมานะคะที่ปากซอยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาต่อ เราจะตรงไปยังซอยไร่ขิง 26 นะคะซอยไร่ขิง 26 เนี่ยก็มีคาเฟ่ดังอีกร้านหนึ่งนะคะชื่อชะตาธรรมชาติ ถนนเส้นนี้กว้างนะคะแล้วก็มีรถวิ่งอยู่ตลอด มีชุมชนอยู่ทั้งสองฝั่ง ก็เป็นซอยที่มีทั้งวัดดังมีทั้งตลาดน้ำรวมถึงคาเฟ่นะคะซอยนี้ เดี๋ยวเลี้ยวเข้ามาในซอยไร่ขิง 26 เพื่อจะไปดูร้านกาแฟชะตาธรรมชาติ ชะตาธรรมชาตินี้จะเป็นร้านกาแฟที่เป็นวิวทุ่งนา แล้วก็ลักษณะการออกแบบของเขาเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่นะคะเป็นใช้ไม้ไผ่ในการทำร้าน แล้วก็เป็นโดมทรงแหลมตั้งอยู่กลางทุ่งนานะคะ ระยะทางจากต้นซอยเข้ามาก็พอๆกับ O2 Cafe นะคะ ประมาณกิโลกว่า เนี่ยถึงแล้วนะคะ ขวามือ ชะตาธรรมชาติเปิดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่พาแวะนะ เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ กับร้านกาแฟชะตาธรรมชาติ ก็ใครที่อยากมาเที่ยวร้านนี้ก็ลองเข้าไปดูคลิปได้นะคะ เคยมานะคะในช่วงที่ข้าวออกรวง เป็นสีทองนะคะ ที่นี่สวยมากนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบคาเฟ่บรรยากาศธรรมชาติอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ ขับรถมาแค่ซอยวัดไร่ขิงเนี่ยเราก็ได้สัมผัสธรรมชาติเต็มๆละ ย้อนกลับมาที่ซอยไร่ขิง 26 เราจะเลี้ยวขวาไปต่อ เราจะเลี้ยวขวาไปตรงไปนะคะ จุดหมายต่อไปก็คือตลาดน้ำวัดดอนหวาย ถนนเส้นนี้จะมีแยกที่จะไปยังพุทธมณฑลสาย 5 ด้วยนะคะ ก็จะมีหลายช่วงเหมือนกัน อันนี้ก็ใช่นะคะเนี่ยเลี้ยวขวาไปจะไปเจอกับถนนพุทธมณฑลสาย 5 เส้นทางนี้ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ รถก็จะค่อนข้างติดเพราะว่าคนมาเที่ยวตลาดน้ำ ตลาดน้ำวัดดอนหวายเป็นที่เที่ยวที่มีชื่อเสียงของอำเภอสามพรานนะคะ อยู่ตำบลบางกระทึกนะคะ เป็นตลาดน้ำที่เป็นลักษณะบ้านไม้เก่าๆ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะ แล้วก็บ้านเรือนเนี่ยจะตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีของขายเยอะมากนะคะ มีอาหารมีทั้งของคาวของหวานเนี่ย แล้วก็ของฝากต่างๆ ขายเยอะจริงๆนะคะที่ตลาดน้ำวัดดอนหวาย ยิ่งถ้าเรามาในวันหยุดหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นะ ทางเดินต้องเบียดกันเลยนะคะ ดังนั้นนะแนะนำใครที่ไม่ชอบเดินเบียดคนนะคะ ก็มาในวันธรรมดา ถึงแล้วนะคะ ตลาดน้ำวัดดอนหวาย ก็เลี้ยวเข้ามาในวัดดอนหวายนะคะ แล้วก็หาที่จอด ที่จอดเยอะมาก เรามาลานจอดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พาออก ก็ใครที่อยากมาเที่ยวและไม่เคยมาเที่ยวนะคะ ก็ลองดูคลิปตลาดน้ำวัดดอนหวายนะคะ ทำไว้ให้แล้ว ออกจากตลาดน้ำวัดดอนหวายมาสังเกตที่สะพานนะคะ เดี๋ยวจะพาเลี้ยวเข้าไปในซอยบางเตย2เลยสะพานมาแล้วมีซอยอยู่ขวามือ ซอยนี้ เราเลี้ยวเข้าไปที่ซอยบางเตย2 ซอยนี้จะมีคาเฟ่ มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อเสียงอยู่นะคะ ของย่านนี้ก็คือเลมอนทีคาเฟ่ แล้วก็โคตรหมูริมน้ำ ทั้งสองร้านเนี่ยเป็นสไตล์คาเฟ่นะคะ แล้วอีกร้านหนึ่งห้อยขาคอฟฟี่นะคะ ซึ่งเป็นสไตล์ร้านกาแฟที่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายอาหารต่างๆ คือทั้ง3ร้านที่พูดมาเนี่ยเขาขายอาหารทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าสไตล์ของร้านเขาเนี่ยจะจัดเป็นคล้ายๆคาเฟ่นะคะ อันนี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เป็นเลมอนที และที่เห็นอยู่ด้านขวามือนะคะ สีฟ้าฟ้าย่าจาตาสารนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโคตรหมูริมน้ำ เลยโคตรหมูริมน้ำมานิดเดียวฝั่งซ้ายมือจะเป็นร้านห้อยขาคอฟฟี่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะวนรถกลับไปยังต้นซอยของบางเตย2 ถ้าตรงไปเป็นถนน บรมราชชนนีนะคะเนี่ย ถ้าตรงไปเนี่ย เราจะวนกลับเพราะว่าเราจะไปให้สุดทางของถนนไร่ขิงทรงคนองนะคะ เพื่อไปออกยังเส้นบรมราชชนนี ร้านในซอยบางเตย2 ไม่ว่าจะเป็นเลมอนทีคาเฟ่โคตรหมูริมน้ำหรือว่าห้อยขาคอฟฟี่นะคะ ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ใครที่อยากเห็นบรรยากาศร้านก็ลองเข้าไปดูในคลิปได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นที่เที่ยวที่อยากแนะนำสำหรับถนนเส้นไร่ขิงทรงคนองนะคะ จริงแล้วถนนเส้นนี้นะคะ ถ้าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือพุทธมณฑลสาย6 ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของตำบลบางเตย และเดี๋ยวต่อจากตำบลบางเตยจะเป็นตำบลทรงคนอง พอถึงตำบลทรงคนองแล้วก็จะไปออกที่ถนนบรมราชชนนีนะคะ ระยะทางของถนนเส้นนี้อยู่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรนะฮะ ก็โอเคนะคะสำหรับเส้นทางวัดไร่ขิงทรงคนอง หรือพุทธมณฑลสาย6นะซึ่งมีที่เที่ยวที่อยากแนะนำก็คือวัดดอนหวาย วัดไร่ขิง ร้านกาแฟนะคะโอทูคาเฟ่ชะตาธรรมชาติ โคตรหมูริมน้ำ เลมอนทีคาเฟ่แล้วก็ห้อยขาคอฟฟี่นะคะ สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวนะคะใน1วันใกล้ๆกรุงเทพก็ง่ายๆนะคะมาที่พุทธมณฑลสาย6 แล้วก็ใครชอบช้อปปิ้งนะคะก็ต้นซอยนะคะต้นทางปลายทางก็ได้จะมีแบรนด์แตงโมอยู่นะคะ ก็โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ